สวัสดีครับ ผมเลจาก Honda เชียงแสงนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้าค่ะ
อ่าวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการยกก้านปัดน้ำฝนนะครับของเจ้า All New Civic ตัวใหม่ตัวนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับ ให้คุณลูกค้านะครับ กดปุ่ม Engine Start ตรงนี้นะครับผมหรือว่าจะสตาร์ทเครื่องยนต์ไปเลยก็ได้นะครับสองครั้งนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้คุณลูกค้ากดปุ่ม Engine Start ตัวเดิมนะครับ หรือไม่ก็ดับเครื่องยนต์เลยนะครับ พร้อมกับการปัดก้านน้ำฝนนะครับ ไปที่ตำแหน่ง MIST นะครับ ค้างไว้ประมาณ ห้า วินะครับ อย่างตัวนี้นะครับ การปัดน้ำฝนก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ผมจะมาสอนวิธีการเก็บก้านปัดน้ำฝนนะครับ คุณลูกค้าไม่สามารถจะดันจากด้านข้างนอกได้เหมือนกันนะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ กดปุ่ม Engine Start นะครับ ตรงนี้ สอง ครั้งเหมือนเดิมนะครับ หรือจะสตาร์ทรถไปเลยก็ได้นะครับผม พอระบบไฟทำงานนะครับ ให้คุณลูกค้านะครับ ปรับก้านปัดน้ำฝนนะครับ ไปที่ตำแหน่ง MIST หนึ่งครั้งนะครับ ก้านปัดน้ำฝนก็จะลงมาแบบนี้เลย เพียงแค่นี้นะครับ ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผม เป็นการเก็บก้านปัดน้ำฝนและเปิดก้านปัดน้ำฝนแบบถูกวิธีนะครับผม
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สงสัยนะคะ หรืออยากสอบถามโปรโมชั่นเกี่ยวกับ Honda Civic คันนี้นะคะ สามารถสอบถามเข้ามานะคะ ที่แฟนเพจของเรานะคะ มีลิงก์อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ วันนี้ฟ้ากับทะเลก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ